สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกับรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ภาษาต่างประเทศในภาษาไทย หัวข้อภาษามลายูชวาชั้นม สาม นะคะ เอาละพร้อมแล้วเตรียมปากกาเตรียมสมุดพร้อมที่จะบันทึกความรู้ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วมากันเลยค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าภาษามลายูชวาเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไร ใครทราบบ้างคะ ซึ่งภาษามลายูชวานะคะ ปัจจุบันเราจะเรียกว่าภาษาอินโดนีเซียหรือภาษามาเลเซีย ซึ่งสองประเทศนี้จะใช้ภาษามลายูและมีประเทศบรูไนอีกประเทศหนึ่งที่ใช้ภาษามลายูนะคะ ซึ่งเข้ามาในประเทศไทย สามด้านค่ะ ด้านของการติดต่อสื่อสาร การพูดคุย การค้าขายนะคะ แล้วก็ด้านวรรณคดี ซึ่งรัชกาลที่สองได้มีการประพันธ์เรื่องอีเหนา ทำให้ภาษาชวาเข้ามา แล้วก็มีบทบาทในประเทศไทย และก็ภาษาไทยมากนะคะ เรามาดูค่ะลักษณะของคำภาษามลายูชวานะคะ มักจะเป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะ แล้วก็จะไม่มีเสียงคำควบกล้ำและไม่มีไม่มีการใช้เสียงวรรณยุกต์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าทุเรียน คำว่ามังคุด คำว่ากะปะ หรืองูกะปะนั่นเองนะคะ คำว่ากระดังงา กูดัง ภูเก็ต บูหลง บูหลัน ไปค่ะ ครูมีภาพให้นักเรียนดูนะคะ มีรูปของปลากระพงค่ะ มีรูปนกนะคะ รูปทุเรียน รูปมัสยิด รูปปลาโลมา รูปผลไม้มังคุด เห็นไหมคะ คำเหล่านี้เราจะเจอในชีวิตประจำวันเลยนะคะ แต่เราอาจจะไม่รู้ว่าคำเหล่านี้ไม่ใช่คำไทย แต่เป็นคำที่เรายืมมาจากต่างประเทศนั่นเอง ดังนั้นภาษามลายูชวาสามารถแบ่งกลุ่มคำออกได้เป็นหกกลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่ใช้กับวรรณคดีวรรณกรรมนะคะ อย่างเช่นกับอีเหนานะคะ พืชดอกไม้ ประเภทสัตว์ ประเภทสิ่งของ ประเภทศิลปะวัฒนธรรม และประเภทสถานที่ต่างๆค่ะ ดังนั้นค่ะ ครูมีใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำค่ะ เรามาดูท้ายคลิปเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สรุปเนื้อหาและบันทึกลงไปในสมุดค่ะ อย่างที่สองคือแบบฝึกหัดให้เรายกตัวอย่างมาข้อละห้าคำนะคะ จากแผนผังเมื่อสักครู่นะคะ ทำเข้าไปลงไปในสมุดของเรานะคะ แล้วสามารถเอาไปส่ง ได้จาก ทางนี้เลยค่ะ ทางช่องทางการส่งงานนะคะ ในกลุ่มภาษาไทยชั้นม สาม ครูศรีติรหนานะคะ อย่าลืมไปกดถูกใจนะคะ ทางแชทม สาม นะคะ แล้วก็ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะ เข้าไป Subscribe นะคะ ในช่องของครูศรีตีรหนาบือสาค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ